กระดิ่ง Channel
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ นานๆเจอกันทีอ่ะ โอ้ย วันนี้เป็นคลิปแบบว่าสบายๆนะครับวันนี้พวกเราเอ่อ จะพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนนะมาดูแบบว่า เขาเรียกเออเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองของเออเป็นโกดังเลยเนี่ยให้ดู นะครับส่วนมากคนเกาหลีคนต่างชาติหรืออะไรเงี้ยก็ ซื้อมือสองกันส่วนผมก็ซื้อมือสองนะครับไม่ ไม่ค่อยได้แบบว่าไม่ค่อยได้แบบซื้อมือหนึ่งนะครับไม่ค่อยใส่ของแบรนด์ ผมไม่เน้นของแบรนด์แล้วถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละแต่คือไม่ได้ไปโฟกัสกับมันมากมายส่วนมากก็ จะโฟกัสแค่รองเท้ากับกระเป๋านะครับที่จะเป็นแบรนด์ส่วนเสื้อผ้า ใส่ตัวละเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็จะมีให้เลือกหลายหลายหลายอย่างเลย
นี่เป็นโกดังเลยนะเป็นโกดังใหญ่เลยนะครับแล้วก็ข้างบนก็มีชั้นสองแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นของผู้หญิงเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวเราตอนนี้คือผมจะพาดูเสื้อผ้าก่อนว่าว่ามันมีสไตล์ไหนบ้างคือมีหมดเลยทุกอย่างตอนนี้คือมันเป็นหน้าหนาวก็จะเน้นไปทางเสื้อผ้าที่มันอ่ากันหนาวนะครับบอกเลยว่าราคาก็ จับต้องได้ทุกตัวนะครับถูกๆทั้งนั้นเลยมีทั้งหมวกมีทั้งอะไรนะครับนี่ผมจะมาดูกางเกงยีนด้วย กางเกงยีนเป็นไงอ่า สวยๆนะครับไม่แพงนะไม่แพง
คือ อย่างเงี้ยคือแบบอารมณ์แบบว่าตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องดูกันเอาเองครับ อ่าตัวนี้ก็สวยไหมอ่านี่กางเกงยีน คือมันมันอยู่ที่ดวงตาของเราครับอยู่ที่จังหวะเราครับเราเจอของดีแล้วก็ได้ตัวนี้สวยมากเลย นี่มีขาขาดด้วยนะ
เท่าไหร่คะตัวนี้
สุดยอดป่ะ ตัวนี้น่าจะประมาณเออ
หมื่นเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันวอนนะครับไม่แพง
แต่ตัวนี้เป็นรีวายห้าศูนย์หนึ่งนะ
ใช่เป็นรีวายถึงหยิบมานี่ไง
อ่า
นี่ครับรีวาย
รีวายห้าศูนย์หนึ่งด้วยตัวเนี้ย
เห็นป่ะเห็นป้ายป่ะอ่า เฮ้ย
ขายแค่
รีวายใบหวยนะครับ ห้าศูนย์หนึ่งอย่าลืมไปซื้อกันในวันนี้ เดี๋ยวจะขอตัวไปลองก่อนนะครับเดี๋ยวลอง ผมจะพาดูชั้นสองชั้นสองว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าถ้าเป็นหน้าร้อน เสื้อผ้าก็เออเออ จะอีกหน้าหนึ่งจะอีกสไตล์หนึ่งครับอันนี้คือเป็นหน้าหนาว อ่าผมจะเอาไปตรงนี้ก่อนนะครับ กางเกงใส่ทำงานมีทุกอย่างมีเสื้อเชิ้ต เนี่ยมีหมดทุกอย่างอ่าเกงใส่สแล็กใส่ทำงานแบบ สบายสบายครับสามส่วนครับ มีหมดเลยเดี๋ยว ผมจะพาทัวร์ก่อนนะครับ ในชุดหมีครับชุดหมีชุดยาวไปชุดหมี เรียกชุดหมี เดี๋ยวผมพาดูดูชั้นสองว่าว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวส่วนฝั่งผู้หญิงเนี่ยผมจะให้ให้แฟนผมเนี่ยพาไปดูนะ
เชิ้ตมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่เดี๋ยวผมจะพาดูชั้นสองว่าชั้นสองนี่ไงเห็นปะมีชุดหมี อ่าเดี๋ยวจะมีแบบว่า อันนี้ให้เลือกนะครับมีราคา คือ คือร้านมือสองแถวบ้านผมเนี่ยมันมีเยอะเยอะมากๆใช้คำว่ามากเลยแต่อันนี้คือผมเจาะจงมาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันใหญ่ นะครับ นี่เสื้อยีน อ่ามีกระจกให้ลองนะครับผม อันนี้จะเป็นเสื้อชุดสูทนะครับ ชุดสูทหมดเลยนะครับมีตรงตรงตัวก็จะมีพร้อมกางเกง อ่านี่ มีหมดทุกอย่างครับเอียนเอิมชุดแบบ นี่อย่างนี้ชุดนี้ก็สวยนะอ่า สวยไหมเจ้า เจ้า
กระดิ่ง Channel
นะครับดูไปเรื่อยครับไม่ต้องรีบ ตัวนี้ก็สวยนะอ่า เอาละครับเพื่อนๆนี่ผมพาผมมาดูเสื้อลายทหารลายทหาร โอ้โห มันจะของสวยๆกันเลย อืม เสื้อหนังก็มีนะอยู่อยู่ข้างๆนี่นี่เป็นหนังนะครับ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะอ่า ไอ้ตัวนี้สวยปะ ให้ดูให้ดูให้ดูอ๋อ โอเคเลย โอเคปะ อ๋อ โอเคเพื่อนตอนนี้เราก็ได้เสื้อผ้า เป็นที่เรียบร้อยครับผมได้เออเป็นนี่
ไหนบ้างโชว์ดิ
เป็นโซ่ยีนเสื้อเสื้อ
เสื้อ
ไซส์ เอ็ม ราคาอยู่ที่อุ้ย ราคาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันวอนนะครับเอ้ยโอเค ส่วนตัวนี้ก็รีวายเหมือนกันนี่ให้ดู
เท่าไหร่คะ
รีวายห้าศูนย์สาม
โอ้แรงมาก
อ่า นี่ ตัวนี้หมื่นเก้าใช้ได้พอดีครับ เรียบร้อยได้สองตัว เดี๋ยวถ้าอยากได้เสื้อผ้าสวยๆเนี่ยคือต้องมีเวลาเดินนานๆนะครับเพราะว่าของเยอะ แต่ถ้าอยากได้แนวแฟชั่นต้องมาหน้าร้อนนะครับเสื้อผ้าหนาๆเราก็ต้องซื้อหนาๆไปอย่างนี้แหละ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูโซนผู้หญิงกันต่อเลย ไป
กระดิ่ง Channel
เอาละค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้อ่าได้พาไปชมของผู้ชายใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะพามาชมของผู้หญิงกันค่ะว่าเสื้อผ้ามือสองมีแบบไหนบ้าง มากันเลย ตอนนี้เจ้าของร้านก็กำลังไลฟ์สดขายอยู่นะคะ ทุกวันนี้ต้องแบบต้องแบบนี้แหละต้องขายออนไลน์ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่ไหมครับอะไรไม่ได้
พวกนี้ก็จะเป็นพวกเดรสยาวนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเราซื้อแบบสวยไหมที่รัก
สวย หนาวอันนี้จะใส่ไง
ก็ใส่ให้ที่รักดู
เออไม่เอา นี่ครับมีกี่เผาขายได้นะกี่เผากี่เผา อืม แน่นอนจริงๆมีสนงสนในดูไหมอ่ะดูสนงสนในนี่
คือเสื้อผ้ามีเยอะมาก
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะเลือกแบบไหน มีทั้งแบบพวกคนแก่ด้วย
มีมีมี
เสื้อผ้าแบบวัยรุ่นก็มีนะคะ
วัยรุ่นก็มีคนแก่ก็มีมีให้เลือกหมดนะครับนี่จะเป็นเสื้อผ้าหน้าร้อน
อันนี้ต้องแบบสไตล์
นี่ผ้า ผ้าพันคอก็มีนะ เก็บกันดี
อันนี้เราพามาชมเฉยๆนะคะ ถ้าได้ตัวไหนหยิบติดไปก็เอาตัวนั้นแหละ
แต่ผมได้แล้วครับสองตัว
จะมีตัวที่ถูกตาไหม
ต้องใจเย็นต้องค่อยๆหา
แต่แบบนี้มันก็ยังดีกว่าแบบที่เขาแบบทำเป็นกองให้เราต้องไปเลือกเลือก
อ่าใช่
อันนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรง
ขาสั้นก็มีของผู้หญิง ใช่ นี่ส่วนมากคอนโดจะซื้อกันเยอะ อะไรคือคอนโดครับไม่เข้าใจเหมือนกัน สนใจครับ โทรเข้าได้นะที่ศูนย์สองแปดห้าสี่หกห้าสี่ศูนย์เบอร์ใครไม่รู้อย่าโทรมานะ
อันนี้สองพันห้าเอง
เหรอ
เนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบของถูกๆนะคะ เนื้อผ้าก็ดีนะตัวเนี้ย
บางร้านก็ถูกนี่นะแต่คือผมที่ผมพามาเนี่ยคือที่นี่มันใหญ่ไง ผมเลยพามาที่นี่นะครับ ร้านถูกกว่านี้ก็มีนะครับ อ่า อาจจะเป็นโซนที่เข้าไปลองอยู่ข้างใน
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้พวกหน้าหนาวใช่ไหมที่รัก
อืม
ที่รักเสือ
อืมสวย
ปิกกี้
สวยดีข้างในก็มี
เป็นซับด้วยใช่ไหม
อืมมีซับ ซับโปโลปะวะ
ไม่ใช่ โอ้โห
อะไรชุดตำรวจนะมีชุดตำรวจ
มีชุดตำรวจด้วย
ชุดตำรวจขายด้วย นี่ นามบัตรที่อยู่ตามนี้ครับที่อยู่ตามนี้นะนามบัตรนะ บอกเลยเสื้อผ้าผู้หญิงมีแต่ระดับแบบดูแบบดูดีมีสไตล์มาเลยนะอันเนี้ย ตัวนี้ก็สวยนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกสูทเนาะ
พวกสูท เออ ถ้าผู้หญิงชอบใส่สูทสูทตัวใหญ่เนาะผู้หญิงเกาหลีเนาะ
ก็เขาตัวเล็ก
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยนะ
ไหนอ่ะ อ๋ออันนี้แบบ
อันนี้เป็นขนขนมิง ตัวเมียนะครับ เป็นขนมิงที่ตัวเมียที่กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่
อุ้ยแต่ขนนิ่มนิ่มมากเลยนะ อันนี้ราคาเท่าไหร่ต้องแพงแน่ๆเลยแปดหมื่นห้า
เท่าไหร่ แปดหมื่นห้าไม่สวยนะ
เนี่ยดูจับดูขนก็รู้แล้วเพราะว่ามันนิ่มมากเลย
อ่า เฮ้ยสีแดงสวยจังเลย
ไหนอะ
เออ ลองใส่ดิ
อันนี้มันเป็นการล้ม
ลองใส่ดิลองใส่ดิ ลองใส่ดิเดี๋ยวให้ใส่สีแดงดูนะ ให้ดูว่าผู้เฒ่าใส่สีแดงแล้วจะเป็นยังไง เฮ้ยอืม
วาร์ปเลยได้ไหม
โอ้ยอย่างเท่เลย
ไง
ไปดูกระจกนะครับ
แต่ว่า
เราไม่ต้องไปห้างเลยอ่ะนี่อยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหม
เออ เท่า ถ้าใครมาก็ต้องค่อยๆดูเนาะ
ใช่เพราะว่ามันเยอะจัดไม่รู้ว่าจะ
ร้านถูกกว่านี้ก็มีนะร้านถูกกว่านี้
แต่จริงๆเขาว่ามันราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่าร้านอื่น
ใช่
เนาะ
ใช่
ตัวมีความรู้สึกเหมือนเขาไหม
ร้านนี้มันจะแพงร้านอื่น
เพราะว่าแต่ว่าเสื้อผ้าเขาอ่ะค่อนข้างที่จะคุณภาพดีแล้วก็
คุณภาพ จะ
ค่อนข้างที่จะดูใหม่เหมือนแบบถ้าเรา
ตามราคาตามราคา
ใช่
ไปคิดตังค์ดีกว่า
계산이요
โอเคใส่เสื้ออุ้ย
โอ้ย
ใส่ช็อต
ไม่ชอบ
อ๋อ แล้วคิดตังค์ก่อนนะ